สวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บไซต์ที่มาใหม่นะครับผมนะที่ผมได้ทำการหามาแล้วก็คือเว็บไซต์นะครับคริปโตนะผมนะก็คือเว็บตัวเนี้ยขุดเหรียญ TRX ฟรีนะครับผมนะเราจะขุดได้วันละ 0.50 TRX นะครับผมนะก็ 2 วันก็ได้ 1 TRX แล้วนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับก็เว็บมาใหม่นะครับในส่วนของตรงนี้นะก็สามารถมาลองขุดกันได้นะครับผมนะในมือถือในโทรศัพท์ก็เหมือนกันแล้วก็ในคอมก็ ขุดได้เหมือนกันนะโอเคก็อย่างแรกเลยให้ทำการกดเข้าสู่ระบบเลยนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับอย่างแรกก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่คลิปดีๆคลิปมีประโยชน์จากช่องของเรานะครับนะก็โอเคด้วยนะฝากไว้ด้วยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับนะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ระบบกันก็ฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้โอเคครับผมนะก็กดลิงก์ตามผมเลยนะก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย let's go มาดูนะตรงนี้ให้เราทำการป้อนที่อยู่ TRX ของเราใช้เป็นกระเป๋าไหนก็ได้ในส่วนตรงนี้เนาะก็ Bitkub ไม่ได้นะครับผมนะเพราะว่า Bitkub มันไม่มี เหรียญ TRX แล้วตรงนี้ก็ใส่รหัสผ่านแล้วก็เริ่มขุดได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมได้ทำการเริ่มขุดกันเลยนะโอเคไหมท่านผู้ชมป่ะถ้าพร้อมแล้วก็ ไปรับชมกันเลย let's go ครับผมนะโอเคนะครับผมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมพอเราทำการกดเข้าสู่ระบบมาก็จะเจอกันตรงนี้ นะครับก็ให้เรานะครับทำการนะครับดูก่อน ถ้าเราลืมรหัสผ่านใช่ไหมตรงเนี้ยก็จะช่วยได้ก็คือ ไปคลิกตรงนี้แล้วก็เพื่ออัปเดตอีเมลนะครับในส่วนของตรงนี้นะก็ลองไปดูกันได้เรามีระยะเวลาการขุดอยู่ที่100 วัน ก็เริ่มณเวลานี้เขาก็จะบอกหมดเลยก็ขั้นต่ำแล้วก็จะบอกเลยนะครับวันหนึ่งก็จะขุดได้ประมาณนี้ต่อวินาทีก็จะขุดได้ประมาณนี้นะครับผมนะก็ได้รับแรงขุด1ชั่วโมงก็1 TH ทับ S ฟรีนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนของซื้อนะครับก็มีตั้งแต่เริ่มต้น30 TRX 100 250 แล้วก็500นะครับ แล้วก็ 1,000 2,500 นะครับ ตามนี้เลย นะ ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะก็ โอเคเลยนะครับท่านผู้ชม เยี่ยมนะครับในส่วนของนี้คือ สุดยอดนะครับก็ผมก็จะบอกก่อนนะครับว่าไม่ต้องก็ได้นะครับผมนะไม่แนะนำให้แบบมาซื้อนะ ก็ขุดฟรีๆไปดีกว่าแต่ก็ไม่รู้นะว่าเว็บจะถอนได้หรือเปล่านะก็ลองมาลุ้นกันเอานะในส่วนของตรงนี้ก็ ประมาณนี้เลยนะโอเค เดี๋ยวว่ากันใหม่อีกทีนะครับในส่วนของตรงนี้นะโอเคเลยนะครับผมนะก็ ส่วนการถอนเราก็มาดูส่วนการถอนเลย ส่วนการถอนก็ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 20 TRX ก็ใส่จำนวนไปแล้วก็ที่อยู่แล้วก็กดยืนยันแค่นี้สูงสุดได้ถึง 50,000 นะครับ แต่เราก็ไม่รู้นะว่าจะถอนได้จริงหรือเปล่า นะก็ลองมาขุดกันดูก่อนนะครับ เว็บมาใหม่ นี่นะครับ ก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ จะได้รับอยู่ที่ 15% นะครับส่วนในส่วนของตรงนี้นะโอเคเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เห็นการจ่ายเขาบอกว่ามันจ่ายจริงนะก็วันนี้ก็ยังมีคนจ่ายอยู่นะ นั่นแหละนะครับนะ ก็เพิ่งเปิดตัวมาปุ๊บก็จ่ายไปแล้วนะครับ ประมาณ 1,000 TRX นะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากละตรงนี้ก็เป็นที่ติดต่อเขานะครับผมนะก็ใส่ชื่ออีเมล เรื่องข้อความอะไรก็ใส่ไปนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้โอเคเลยนะตรงนี้ก็เป็นคำถามที่พบบ่อย ก็อยากรู้อะไรในส่วนของเว็บนี้ก็สามารถกดเข้ามาดูตรงนี้นะครับนะได้เลยนะครับสำหรับใครไม่รู้ก็โอเคประมาณนี้เลยนะครับผม ก็บอกก่อนนะครับว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับผมนะกดติดตามเลยนะกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปมีประโยชน์ดีๆจากช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับ เดี๋ยว จะเอาคลิปอะไรออกมาให้ดูอีกแน่นอนครับ ก็ใครยังไม่รับเหรียญคริปโตฟรีนะครับ ก็ลองไปย้อนดูคลิป แรกๆของผมได้เลยนะครับนะก็นั่นแหละนะครับ ไปย้อนดูได้ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับผมนะแล้วเจอกันนะครับผมนะ สวัสดีครับท่านผู้ชม
For granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb. I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood.